เตือนย้ำผู้บำเพ็ญ พุทธะที่แท้จริงอยู่ในชีวิตประจำวัน เราเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ต้องบำเพ็ญจริง ซื่อๆตรงๆ ให้หมั่นย้อนมองตนสำนึกตนตลอดเวลา หวังว่าทุกๆท่านทั้งหลายมั่นใจในธรรมะจริง สัจธรรมจริง พระองค์การฟ้าจริง เพราะมีองค์การฟ้าจริง วันนี้จึงมีการฉุดช่วยทั้งสามโลก ธรรมะเจริญไกลทั่วโลก อย่างไรก็ตามความกตัญญูแท้ต้องกตัญญูต่อพุทธะสองพระองค์ คือพ่อและแม่ อย่าลืมท่องคัมภีร์ ฝึกบรรยายคัมภีร์ ปฏิบัติตามคำสอนในคัมภีร์ ผู้บำเพ็ญจริงจะนำอริยภาพภายในและศักยภาพภายนอก สำแดงออกมาให้เห็นธรรมะในชีวิตประจำวัน จิตศรัทธาภายในและการลงมือปฏิบัติแสดงออกสู่ภายนอก จะอยู่ณแห่งหนใด ย่อมเห็นธรรมในตนเด่นชัด จึงต้องหมั่นย้อนมองส่องตน ตรึกคิดพินิจให้ละเอียด บำเพ็ญมานานหลายปีแล้ว สำรวจตนไหมว่า ตนก้าวหน้าหรือถอยหลัง หากปฏิบัติตนแบบปุถุชนที่รอบรู้ เก่งและเข้าใจไปทุกเรื่อง แต่มองไม่เห็นว่าตนยังมืดบอด ชอบตำหนิติเตียนผู้อื่นจนเซียนน้อยบันทึกวจีกรรมไม่ทัน เมธีศิษย์น้องทั้งหลาย มีความมุ่งมั่นในการบำเพ็ญจริงไหม ต้องเรียกร้องตนเองให้เป็นแบบอย่าง มุ่งมั่นในปณิธานตน ต้องยินดีในการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นคนใหม่เสมอ อย่าทำตามความเคยชิน มันสำรวจตัวเองเสมอว่า ในแต่ละวันได้ทำสิ่งที่ถูกต้องตามหลักสัจธรรมหรือไม่ ผิดเพี้ยนต่อหลักธรรมหรือไม่ จิตใจเที่ยงตรงหรือไม่ ยามว่างให้หมั่นศึกษาหาความรู้จากหนังสือ เพื่อให้ก่อเกิดปัญญา ฟื้นฟูจิตเดิมแท้ให้กระจ่าง ไม่ฟุ้งซ่านเพ้อฝันไปไร้จุดหมาย พระอาจารย์สั่งสอนอะไรไว้ให้จดจำใส่ใจ จดจำได้ไหม จำได้ไหม แล้วทำได้หรือยัง จำได้แล้วแต่ทำไม่ได้ ทำไมไม่ทำ จำไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร ทำสิ่งใดมีเหตุผลบ้างไหม ถ้ารู้เหตุผลก็ต้องลงมือทำ ถ้ารู้แล้วไม่ลงมือปฏิบัติก็เท่ากับธรรมะไม่ได้อยู่ในตัวเอง ธรรมะแท้จริงอยู่ที่การลงมือปฏิบัติ จะเข้าถึงคุณธรรมบารมีมิใช่ของง่าย วันนี้ไม่ไปฉุดช่วยส่งเสริมคนแล้ว จะมีคนใหม่หรือ คนเก่าไปดูแลเอาใจใส่ ทั้งคนเก่าคนใหม่ ได้ออกไปบุกเบิกแพร่ธรรมที่ไหนกันบ้าง ใน1 เดือนไปทำงานธรรมะสักกี่ครั้ง ไม่ใช่ว่าถ้าไม่กำหนดให้ทำก็ไม่ไปทำ การบำเพ็ญธรรมต้องกระทำเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องรอให้ใครสั่ง ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างอัตโนมัติ จึงก่อเกิดกุศลมิอาจประมาณ งานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมายอยู่ที่เราต้องช่วยกันทำ ผู้ที่ทำงานต้องทำสุดจิตสุดใจ ผู้ที่ยังทำไม่เป็นต้องไปขอคำแนะนำจากผู้ที่ทำเป็น ต้องใส่ใจที่จะเรียนรู้ฝึกฝนจนสามารถทำด้วยตนเองได้ เหมือนคนที่เขียนพู่กันจีนไม่เป็น ก็สามารถลงมือเขียนได้ หากเราทำเป็น ก็จะสามารถลงมือเขียนได้ทันที เข้าครัวก็ทำกับข้าวได้ ทุกงานล้วนมีประโยชน์ต่อเวไนย การสร้างบุญคือการสร้างคุณธรรม เมื่อนั้นจึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ จริงไหม เวลาของฟ้าคับขัน อยู่สุขสบายได้ ต้องสำนึกพระคุณ การบำเพ็ญนั้นใครทำใครได้ ใครบำเพ็ญใครสำเร็จ การที่เราได้พบโอกาสฉุดช่วยทั้งสามโลกอยู่ในบรรยากาศมหาเมตตา บรรยากาศสำนึกคุณที่แสนอบอุ่น หวังว่าทุกคนจะรักษาตนให้ดี คุณค่าของชีวิตมีจำกัด ไม่แบ่งเราเขา ทำแล้วไม่หวังผลอุทิศถวาย ร่วมงานสามัคคีธรรม ร่วมทำงานฟ้าและบุกเบิกไปได้ไกลไม่มีขอบเขต ศักดิ์ศรีของชีวิตปัญญาญาณ